โอเคแล้วสวัสดีครับนั่นคือเกม Minecraft ครับก็วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กันนะ mod ผีนะเพราะว่ามีคนขอมานะครับโอเคซึ่งเรานี้ก็จะมากันแค่2คนนะเพราะว่าโอเจเป็นนักศึกษานะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้
โอ้ยเหี้ย
bro
แหลกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 เยอะเกินโตถอยออกมาก่อน โตซอมบี้เยอะมากซอมบี้เยอะมากซอมบี้เยอะมาก
แหลกโอ้ยโอ้ยแหลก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 กูจะตาย
ออกมามาออกมามาจะมามาจะมามาจะมา โอเคครับซึ่งก็ในคลิป้
อู
นี้เราก็จะปรับเป็นตายแล้วของไม่ตกนะเพราะว่า mod มันค่อนข้างจะโหดหินเลย แล้ว
มันแหลกไง
แหลกเหรอ
แหลกสัตว์เลย
กำลังโหลด world มารอไปหนึ่ง เออ
อะไรมันปรับเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ย เออ ดูแป๊บ ปรับด้วย
ก็ปกติเนี่ยมันแหลกไง พอมอดป่ะ
น่าจะ mod ละ mod โหดมากเลย
มันแหลกเกิน
โอเค ปึ๊บ
รีเลย์เลยแหละ
ไอตัวเราปรับ difficult กันดีกว่า ปรับเป็น max เลยไหม
มันแม็กซิมัมเลย
max ทุกอันเลย ไม่
ไมตี้เอ็กเลย
คือไมตีเอ็กเลยตัดไม้กันก่อนเลย
แหลกระเบิดแค่นี้ก็ระเบิดจะเล่นไม่ไหวแล้ว
เออ เฮ้ย
เสียงอะไร
เกิดเลยเออ
เขาที่อะไรได้คูล่า
โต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 ฝั่งนี้โตโตเอ็นวะ แย่แล้วโตแย่แล้ว เดี๋ยววะ
อะไร
อยู่นั่นนะโตมีมองอยู่นะ
เก่ามาวะเข้ามาดิ เก่ามาวะเก่ามาวะ ไอ้ห้ามเก่ามาวะ
เฮ้ย
ไปแล้วอยู่ไหนอยู่หลังกูแน่เลย
เฮ้ย
นั่นไง
โอ้ยไปเลย
นี่ ว้าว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 ระดับนี้ บาโกมาสเตอร์หนีขึ้นไหม
มันปีนได้นะ เฮ้ยแหลกแหลก ไปแล้ว กลัว ที่ไหนอะโตมาอยู่บนหัว
กูลงจะได้ต้นไม้ กูหลบอยู่ในต้นไม้คือแรกกูก็เข้ามาสิไอ้เหี้ยมาจ้องหน้ากูอยู่อะโคตรเหี้ย
เอ้ย แม็กซิมัมเลยตอนเนี้ย เพิ่งตัดไม้2ท่อน
แม่งต่อยแม่งต่อยมันเก่งมาเอาวะ เกี่ยวกูมาไอ้ไม้ฟาดไม้เรียวรู้จักว่า
ไปดูดิ
ตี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  ตีตีอ้าวหายไปเลย
อ๋อหายเลย ไปสู้กับมันเลยเออ
พวกกูก็ไม่ไหวนี่เป็นไงกูเก่ง เหี้ย
นี่นะครับเราก็พาคนไม่ เราพาบุญโตมาเพราะว่าถ้าพาโอเจมาแค่2คนเราจะยืนนิ่งๆนะครับเอาพาคนไม่กลัวผีมาเฮ้ยโต โต
เดี๋ยวกูจะ
โต
เดี๋ยวซอมบี้ต่อยไปอยากได้เลือด
โต แตงโมแตงโมแตงโม
อาหาร โอ้เนี่ยอาหาร
แตงโมไปเอาแตงโมเลย ซึ่งก็
ถ้ามันมีที่กำบังกูใครไม่ไหวเลย
เออซึ่งก่อนนี้เราก็จะอาจจะมีคลิปเดียวนะครับ
ไม่
หรือถ้าอยากให้
ได้โทรโผ
หรือถ้าอยากให้เล่นต่อก็พิมพ์มาในเมนต์ได้นะว่าอยากให้เล่นม็อดผีต่ออะไรอย่างนี้นะครับ
ให้เล่นมอดผีก็โดเนทตังมา50,000นะจะได้ไปซื้อคอมใหม่มาเล่นไปดู
<laughs>
donate ตัง50,000เดี๋ยวไปซื้อคอมเลย
เออ
ไม่งั้นแหลกระเบิด
คอมตอนนี้แม่งแบบว่าอัดจอไม่ได้สัก
โอ้ โห
อัดจอในคอมไม่ได้ต้องเล่นในมือถือนะ เพราะว่ามือถือเกมมันกินสเปคน้อยกว่านะครับ เราควรสร้างบ้านใช่ไหมโต
ใช่เพราะว่ากูรู้แล้วกูสามารถเอาชนะตัวเฮียได้เพียงแค่มีหนึ่งบล็อกกันเอาไว้
<laughs> โต
และห่างกันหนึ่งบล็อกอะ
โตโต
ยัดไปมารู้อะ
ตัวอื่นไม่ได้นะตัวอื่นมันมุดได้มุดแบบครึ่งบล็อกมุดไม่ได้นะ
เฮีย
เออ
ผดึกเลย
เฮ้ยแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่พวกนี้สู้ไม่ได้คือถังน้ำเว้ยวางถังเดียวมันจะไหลมันสู้น้ำไม่ได้แต่ถ้าตัววิ่งเร็วสู้ได้
นี่ไอ้
ตัวโต๊ะครับ เฮ้ย บร ทีวีแมน
กูก็ว่าอย่าไปเยอะว่ากูหันซ้ายมากูเจออะไรที่ไอ้หัวลำโพงนี่เอง
นี่มันหัวลำโพงนี่มันหัวทีวี
แล้วทำอะไรกับมันได้บ้าง
ถ้าเราไม่ทำเสียงดังมันจะไปทำอะไรหรอ
แล้วเราต่อยมัน
มันก็จะฆ่าทิ้งไง ไปดีกว่าไอ้นี่มันเก่งมากนะเว้ย
คือต้องเดินแล้วกูก็หยุดรอมันอย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้ เทคนิคปีศาจ โอ้ Blood Moon Rising แล้วโตเฮ้ยโตที่อีกไหมครับ
ว่าต่อก็
อ้าวชิบหายไม่ได้ แม่งเป็นหิน ครับก่อน รีบลงรูกันดีกว่าโต
อุ้ยหมอกแดงอุ้ยแหลกเลย
เยี่ยม โตครับมามุดรูแล้วมุดรูมุดรูลงไปลงไป
สวัสดีกูด้วย
ได้ได้ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาอุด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  อุดรูก่อนกลัว แป๊บนึง มองแล้วไม่เห็นเลย
เราไม่ใช่เราอุ่นว่าเราอุ่นอย่างนี้แล้วมันมอนมันจะเกิด
ไม่เกิดไม่เกิดมันต้องมีที่เยอะๆคือมองแล้วไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย
หมอกแดง หมอกแดงเอ้ยกูเห็นนะแต่หมอกแดงมันแทรกเข้ามาด้วย
เออ เฮ้ยมีไฟฉายไหมเชีย ลืมเลย
เนี่ย
เออถือมือซ้ายได้นะแต่เสียงมันโคตรดังน่ารำคาญเลยโตถือหน่อยได้ปะ
ดูซ้ายไงวะ
เออ ก็ลากไปใส่ช่องซ้ายไง เฮ้ยอะไรเกิดข้างนอกไม่มีผลได้งั้นแหละ อยู่ในหลุม หลุมซาตาน เล่นมาริโอก่อน เฮ้ยเฮ้ย โตปิดปิดปิด
ปิดแล้ว โอ้โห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 เสียง คุณดูว่ากองสามชาเฮีย
เฮ้ยกลัวแล้วแหละ
เช้ายัง
ยังอยู่ยังอยู่
ตึ๊งตึ๊งอึ้งอึ้งอื้อหือมาดิ
ตรงนี้ข้างล่างข้างล่างอย่าไปโผล่ข้างบนเดี๋ยวมันตบแตก มันไม่อยู่บนหัวไม่เห็นนะ
เนี่ยอยู่หัวกูเดี๋ยว
เออไม่เห็นมือมันด้วย ไฟฟ้าผ่าเฮ้ยเฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟ
จับแล้วดิ
เดี๋ยวนึง โคตรน่ากลัวเลยกลัวแล้วอ่ะ
เป็นไงวะพอดูข้างบนเลย
ที่ไปดูดิ
โหนี่แข็งแกร่งอย่างนี้ทำให้ดาบกูพังคามือได้
<laughs>
เนี่ยนะสิ่งมีชีวิตในโลกกูเม
ทำ ใช่ โอ้
เฮ้ยขอกินน้ำก่อนนี่ นี่แล้วกันพี่
โน
บินมาจากไหนวะเกี่ยวกูตาย
แน่จริงก็ลงหลุมมาดิ
กูไม่รู้แล้วว่ากูไม่เก่งไงกูเติมไวเฮียกูไม่เก่งกูเติมไว
เออ
มาดิ
เอาเลยไหม
มาดิกูไม่เก่งกูเติมไวเฮียมามามา มาเก่งแค่ไหนเชียวมึงอะฟันขึ้นเปิดเกียร์สองเลยสัก
เฮ้ย
ต้องว้ากูหนี ว้าไปไหนเนี่ย อ๋อมันเล่นหมอก
ดาบแตกแล้ว
อาวุธที่ไม่มีวันพังเนี่ย
เอาแตกแล้ว กลับมาเอาใหม่
เล่นเหี้ย กูไม่ไหวแล้วเล่นเหี้ย
อืม
เนี่ยสู้ไม่ไหวไง
เอาหนีแล้ว เราเสกดาบได้ไหม
อ้าวหายไปแล้ว
เราเสกอาวุธเต็มมือได้ไหม
เบรกทำไมวะ
<laughs> เสกของเลย อันนี้มันคลิปเดียว
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้มันคลิปเดียวจบเลยนะ
เฮ้ย
อะไร
It's all be over soon จูๆไว้เดี๋ยวก็จบแล้วเหี้ยโคตรคำพูดดูโคตรเกย์อะ
<laughs>
โคตรเกย์เลยจูๆเดี๋ยวก็จบแล้วอะเหี้ยแม่ง
เกตัวพ่อ
พูดเกย์มาโอ๊ะ อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ ฮะ
ใครมันวางหนามโง่ๆไปควายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดันเสือกมาเหยียบจริงๆด้วย
เฮ้ย ดู damage เหรอ
เออเหยียบแล้วโดนระเบิด
โอ้ เฮ้ยเอามาใช้เป็นกับดักเลย
หนามเหี้ย เฮ้ย เหยียบแล้วด้วย
อืม ได้กับดักละ
มีราคาบ้างพี่ เหี้ยอะไรมันซื้อน้ำคำในราคา2
โต มึงได้ยินพูดมาเมื่อกี้
ฮะอะไร ฮะอะไรนะพี่เอาใหม่ดิ พี่ว่าไงนะ โอ้ย hello hello there โอ้โอ้โอ้วัดดี โอ้ยเหี้ยพ่อ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงหลอกขายกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เจ๊หงไอ้เหี้ย
เจ๊หง มันจะหนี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 
มึงไปไหนไอ้เหี้ยจะหนีไปไหนเจ๊หงไอ้เหี้ยเอาของกูของกู อ๋อเจ๊หงเอากูไอ้เหี้ยอ้าวเดี๋ยวเจ๊หงไม่ไหวเท่ากูหรอกสัตว์
โตเสียงอะไร โต
เอาไว้ให้มึงหลอนหูเล่นเล่น เดี๋ยวกูเอ้ยข้างบนนั้นก็มีหนามด้วยว่ะเนี่ยเก็บไปด้วยนะ
เออเดี๋ยวเจ๊หงเจ๊หง
เจ๊หงอ่ะไอ้เหี้ยเจ๊หงไอ้เจ๊หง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 
โทษโทษโทษ
เจ๊หงเจ๊หง มาดิ มา เอาเหี้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยมัน
เอาตาย เฮ้ยเจ๊หงดอกอะไรอะ
ดอกอะไร
เจ๊หงดอกพรม
ดอกพรม แล้วเมื่อกี้มันเสียง
วางหงไว้ที่บ้านแล้ว
เมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ
เสียงไอ้นี่มันแหละมันเสียงหลอดมัน
เออมันดังมาจากในป่านะ
เหี้ย หรอ
เออดังมาจากในป่าคนละที่มันนะ ไปดูเลยไหมแล้วเก็บกล่องครับแล้วประจนภัยแล้วเราไงเราตายของมาดับไปแล้วอ่ะ
ไปเด็กเราจะมาเกิดที่นี่นะสุดท้าย
เออไม่เป็นไรงั้นไอ้หลุมนี้เราเก็บไว้ก่อนไหม หลุมลี้ภัย
มีใคร
เก็บไว้ก่อนขึ้นไป แต่เราประจนภัยกันดีกว่าเอาค้างเลยเอาไม่ได้ค้างกดปุ่มเดินไม่โดน
แหละ
ไม่ได้ค้างกดปุ่มเดินไม่โดน ไม่ได้เจออะไรเลย หมอกก็แดงเลยเนี่ย บัตรมูมันดูไม่ช่วยให้น่ากลัวขึ้นเลยปิดดีกว่า
ไม่อย่างนั้นดับเบิลเลอร์
เออเนี่ย
แค่นี้
ปิดบัตรมูลเลย
เพราะมันเป็น Bedrock หรือเปล่า Bedrock ว่าบางทีมัน Bedrock มันไม่ค่อยมันจะแบบทำเวอร์มันเหมือนจาว่าไม่ได้
ใช่ ถ้าเล่นจาว่าก็แหลกระเบิดนะ
โอ้นี่ไงโอ้ยมองเห็นเลย
ปิดทิ้งเลย ไม่มีหมอกแดงนะครับเนี่ย
มองเห็นทุกอย่างเลย
เห็นได้หมอกขาวๆหมอกจางๆ แป๊บนึงนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยเพลงกล่อมเด็ก
เฮ้ย โต
เหี้ย
อะไรลองเปิด
มีเวลานับถอยหลัง
ดิอย่าลงเรือนะลงเรือนะ เปิดได้ไหม
เปิดไง
เฮ้ยโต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  What the hell
มันมีกายเฮ้ยอะไรตัวอะไร
มีอีการ้าย ไหน
ตัวอะไรเมื่อกี้มีเมื่อกี้มันมีตัวขาวๆไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้กาจิโก้
เฮ้ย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 ไปกาจิกอีกาจิกเนี่ย
กาจิโก้
mod ผีอ่ะ
กาจิเว่กาจิอาคุตะแล้วก็ว่า
<laughs> ขับหนีเลยเฮ้ยมันตามไม่หยุดเลย ไหนอีกา
bro
เนี่ยละผีอ่ะ <laughs> อันนี้อะผี
กูนึกว่าเปิดไปแล้วมันจะมีอะไรมาดุ้งกูหรือมาแบบ ระเบิดตูดกูไม่มีเลยมีอีกานะมีกาอาคุตะมาด้วย
มีอีกาหกตัวออกมา อีกามานเนี่ย
ตามไม่เลิก
เออ
หรือเลิกแล้ว
น่าจะเลิกแล้ว เฮ้ย
ไม่เลิกไอ้เยอะกูตาย
<laughs> มีของกินไม่ได้กินกิน โต
มีเนื้อเน่า
เฮ้ยเฮ้ยกดผิด ไหนว่ามองไม่เห็นจะมีอีกาตามมาเลย
ตามอยู่ให้มึงไม่รู้เว้ย
มันตามด้วยจิตวิญญาณนะ
หรือไปแล้ววะ
น่าจะไปแล้วมั้ง ไป
เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะตรงนั้นอะไรหมู่บ้านหรือเปล่า
ไหน ไหนไหนไหน
ตรงนั้นอ่ะฝั่งซ้ายเราอ่ะซ้ายเลยตรงนั้น
เลี้ยวเลยหักเลี้ยว
มีหมู่บ้านจริงด้วย
ไหน
ไหนข้างหน้ามึง
ไม่เห็นอะ
นี่ข้างบนน่ะ
เอาเห็นแล้วไปเช็คหมู่บ้านกันดีกว่า
ตรงนั้นน่ะหมู่บ้าน
ไป checkpoint ไม่เก็บเรือเลยปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยว craft ใหม่
เลย
ไปนอนกันดีกว่า
เฮ้ยผีแม่งเต็มเลยเหี้ย
กด save ก่อนโตจะได้เกิดที่นี่ไม่ต้องเดินมาใหม่
โอ้ยมีหมอกมาอีกแล้วหมอกเขียว
กด save เลย skip ไปตอนเช้าเลยไหม หรือ save ไว้เฉยดิ save ไว้ดีกว่า mod ผีนั่นตอนกลางคืนดี
นี่
สำรวจหมู่บ้านดีกว่ามีอะไรให้ชิมมั่ง
มีอะไรบ้าง
ใครเอาแบบบ้านมาเนี่ย
ชาวทะเล
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้องมาอะไรวะน่ะโต
ไหน
ดูบ้านดิ เฮ้ย อะไร เฮ้ยไอ้แกะนั่นมาอีกแล้วอ่ะ
เหมือนเราจะโดนเลดเนี่ยแกะ ไอ้เหี้ยมันเปิดเกียร์สอง
โต เฮ้ยบ้านนั้นโดนเลดบุกโต เฮ้ย โตมันไม่ได้เกิดตัวเดียวโต
โอ้ยอะไรอะอะไรอะ กูได้ยินเสียงคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเดต้าในฟัด
อย่าอย่าอย่า อย่า
กูอยู่ข้างล่าง ทีนี้กูก็ปลอดภัยเหมือนกัน
กล่องอะไรวะ
เขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะเขาอยู่ตอนนี้หมู่บ้านนี้เขาอยู่ของเขาดีเราเข้ามาเราพาความชิบหายไปเขาเราติดคำสาปเลย
เข้ามาชิบหายเลย
ชิบหายกันหมดเลยไอ้เหี้ยกูติดคำสาป
กูยืนมองเลย
รอวะ
ไปอยู่กับบุญโตดีกว่า อยู่ด้วย
เอามึงเลิกเล่นเกมกูได้แล้วกูไม่นอน
ปิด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  แล้วมันเดินมาตีเดินออกไปคืออะไร
ขอมากินขอมากินเลยขอมากินทีนึง
อะไรวะเนี่ย
นี่วางกระโปรงกั้นไว้ตรงนี้เลย
แล้วไอ้ข้างหลังนี่มันจะกันได้ไหมเนี่ยไอ้เนี่ย หน้าต่างมันเนี่ย
ได้เดี๋ยวมันเดินผ่านมันเดินผ่านไม่ได้ เฮ้ยอะไร
อะไรร้อง
ตัวอยู่นั่นแหละ เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
ก็มีอะไรน่ากลัวเลย แต่ว่า
อืม
มันไม่น่ากลัวมันเป็นมอนอย่างเงี้ยมาเกิดโง่ๆมันไม่แบบว่า มันไม่ได้เล่นกับจิตใจขนาดนั้นถ้าเล่นกับจิตใจกว่านี้กูมองไปข้างนอกกูฝาคาดหวังต้องมีตัวเหี้ยอะไรสักอย่างยืนมองกูอยู่แล้ว
อืม
ตาสว่างสว่างอ่ะ สักตัวต้องมีแล้วเว้ย
มีตัวหนึ่งแต่มันไม่ค่อยเกิดอ่ะ
เนี่ยแหละมันเลยไม่ค่อยน่ากลัว
นะแยกพังแต่เมื่อไหร่วะ
แบบว่า แบบกูแบบว่าแบบกูบอกว่ากูเจอมันแบบเชี่ยไอ้นายกูเรียกมาแล้วกูหันมาหามึงหันมาดูแล้วมันก็มีเสียงกระซิบในหัวกูแบบเสียงกระซิบเข้าแค่กูคนเดียวแล้วหลังจากนั้นหันไปทีหายไปเลยโอ้โห กรี๊ดเลยนะ
สุด เฮ้ย
แต่ไอ้เงี้ยก็กรี๊ดเหมือนกัน
เฮ้ย อะ
พอแล้วไอ้เงี้ยรอบเดียวพอเอา ดีกู ไอ้โย่ เช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันจะตุ้งแช่อะไรนักหนาเรา
อะไรวะ เฮ้ย โอ้
เอออะไร
ไอตัวที่ยืนมองอะเนี่ยเฮ้ย
ไหน
ขึ้นมาดิ
เฮ้ย โอ้ยนี่มันโอ้ย
เฮ้ยมามาลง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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรเกิดอีก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
หน่าคุ้นๆด้วยแล้วอ่ะหน่าคุ้นๆด้วย
ตัวมันปีนได้ตัวมันปีนได้มันคือลงมาลงมาตัวมันปีนได้ตัว
โว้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  โอ้ยกาจิอากุตะไอ้เหี้ย
หมดเต็มเลย
ไอ้
เข้ามาได้เข้ามาได้
ไอ้เหี้ยกูไม่เก่งกูเติมไว้ไอ้เหี้ยกูไม่เก่งกูเติมไว้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่เก่งกูเติมไว้
จุดไฟจุดไฟเผาเผาเผา เผาไม่ได้ผีมันกันไฟ
วะ
Bro please bro
อยู่ไหนวะไอ้
อยู่ข้างนอกเนี่ย
สองตัวสองตัวก็มาดิ โอ้ย ก็เอากลับเข้าบ้านแล้วแล้วมันพังประตูทิ้งด้วยป่ะครับโอ้ โห โอ้ พังประตูมาได้นี้ ไอ้เหี้ยซอมบี้หัวขวดกระจกเฮ้ยพังประตูบ้านกู ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้ที่มันพ่นไอไปกูอีกสัตว์อยู่ไหนแหละมึงอยู่ไหนวะ เอาไอ้เหี้ยหนีกูไอ้สัตว์ ออกไปเหี้ยฟอมบอยหัวขี้
ต้องมาดูในคลิปโคตรโคตรหาช็อตเนี่ย
ฟอมบอยหัวขี้ออกไปบ้านกู ไอ้จังหวะเหี้ย
ตาย
เออ โอ้
เนี่ยเหรอม็อดผีที่ว่ากันนะ
กูเป็นเอาเวลาไปนั่งเล่นมอดอูมาคุเมะดีกว่า
มันนั่งฟาร์มคีนเลกาซี่ดีกว่า เฮ้ย
เออกูเยอะเลย
เฮ้ย กูว่าเนี่ยแหละ
โย่
โอ้
อะไรอะ
ไอโย what the hell
โอ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยบีทีแม่บีที บีทีไอ้ เหี้ยโอ
What the hell
้
โอ้โหแม่งตบเพียวตายเลยมันบิดเราตายคู่เลยแล้วกดเกิดไม่ได้เอาแหลกตายเลยแหลกมากตอนนี้โต
ไอ้เหี้ยแล้วมันเกิดทียังแหลกอ่ะกูจะไปยังไงวะเนี่ย
โอ้โคตรแหลกเลย
ลื่นไอ้เหี้ยนายกูลื่นเลยอะ นายกูลื่นเลยอะ
ลื่นเลย เฮ้ย
เออลื่นเลย
เฮ้ยโต
ฮะ
เรามาเสกโกชิปกันดีกว่า
ไหนวะโกชิ
นี่ไง แป๊บหนึ่ง แม่งเหมือนเด็กปัญญาอ่อนแม่งมานั่งเสกของในเซิร์ฟเลย เนี่ยโกชิปอ่ะ เฮ้ยเนี่ยโกชิป
ไอ้เหี้ยนี่บุรีรูดอฟกูออกมา
โอเค เฮ้ย
โอ้เร็วมากเร็วมาก
โตะ มันแค้นอะไรวะเนี่ย
มาอีกแล้ว
มันเร็วมากเลยโต
เดี๋ยว
โต
ไอ้อ๋อยิงต่อยมันไม่ได้สัตว์
มันต่อยไม่ได้มันต่อยไม่ได้โตมันเป็นซาตาน
กูไม่เก่งกูเติมไวไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยมันปล่อยอนุภาพความแหลกไปกู
โอ้ยจอดำเลย
ตีไม่ได้กูต้องไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลย
มันโหดมาก
นายมึงเลยตามมึงอยู่กูกำลังช่วยมึง
มัน warp ได้ เฮ้ย
หายไปแล้วหรือเปล่า
ยังมันวิ่ง warp มาดักหน้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ช่วยมึงอยู่นะกูช่วยมึงอยู่กูช่วยมึงอยู่
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ตีตีตีมาดิ
เฮ้ย
เฮียเออ
เฮ้ย
เออ
เทคนิคมัน
เออ
เทคนิคจอมัน
เชี่ยกูกลับมาจากโลกหลังความตายสัตว์
ไม่ต้องแล้วโตโดนเทคนิคมาไปละ
ไม่อะไรวะ
ทับ QSE
มันเกิดเฮ้
หมดหมู่บ้านเลยหมดแล้ว มันเหมือนคลิปอะไรมั่วๆเหมือนแบบเด็กสมัยก่อนเขาทำกันอะ คลิปโคตร low class เลย
แน่นอนเพราะว่า ไม่มีอะไรเลย
เออแถมแหลกต่างหาก ไม่น่าจะไหวแล้วว่ะโตพอไหม หนีไปเล่นคิงเล็กซี่
เรียบสิ
หนีไปลงดันดีกว่า
ได้กันอยู่
เฮ้ยโตตรงนี้ดันหิมะ
วันหลังแล้วก็บอกว่าถ้าวันหลังถ้าเขาบอกว่าอยากเห็นเล่น mod ผีจังเลยครับแล้วก็บอกว่าอยากให้เล่น mod อะไรส่งมาแล้วกันเดี๋ยวเล่น
เออ
เดี๋ยววันนี้มันก็แบบ mod ผีอะไรก็ไม่รู้อ่ะบางทีไม่มันหรอก
เออ เอามาแม่งกระจอกอ่ะ
แต่ว่าอยากให้เล่นแบบเป็น map เลยเงี้ยทำ map ไว้ให้มีแบบเอ้ยผมไปเห็นแบบนี้มาเจ๋งเนี่ยเล่นส่งมาให้
เออส่งมาให้เลย
เงี้ยเข้าท่าอย่างงี้ work อย่างเงี้ยจะได้ดูดีขึ้นหน่อยอันนี้พวกกูเล่นกันเอง
เล่นกับโคตรมั่วเลย
ไม่ได้กลัวระเบิดเถิดเทิงเลย
เออ
แล้วกูขึ้นไม่ได้
โอ้เกมจะระเบิดละเดี๋ยว
ไอ้หมามันปีน โอ้
อะไรวะ
เอาแล้ว
หมาติด
เช้าเลย หมากูก็ติด
ไหนพี่ อ๋อเจอละมันเป็นแค่มนุษย์แกะนะโอ้ย
อ๋ออะไรวะไหน
อะไรไม่รู้ เสียงโคตรดังเลยเหมือนปลาฮาคิราชันเลย เรา
ไปไหนต่อกูไม่ค่อยชอบอยากไม่ค่อย
ถ่าย ถ่ายปกคลิปเลย <laughs> จบคลิปเลย
เข้าป่าเลย
มาอยู่ตรงนี้จบคลิปเลย พอดกระจอกคนเล่นก็กระจอกเหมือนกัน
คนเล่นกระจอกเลย หรือพวกกูแม่งกระจอกเองดึงประสิทธิภาพของมอดออกมาได้ไม่หมดเลย
<laughs> เอาตัวมองกล้องเร็ว นี่ไงได้ละ โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละเนี่ยแหละมอดผีอะ ไม่เห็นจะผีเลย
เพราะว่าเราเดินทางกันไปต่อเรา นิดนึงอะ
ได้
ไปเรื่อยๆว่าเราต้องไปเจอโอเจแน่
จริงเหรอ ไม่ใช่โอเจไปค่ายเหรอ
โอเจอยู่อีกฝั่งของโลกใบนี้เว้ย
โอเค
กูไม่รู้